หลักๆณตอนนี้ก็จะมีสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มประชาชนที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ซึ่งได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะได้รับการคัดกรองแล้ว ท่านสามารถเข้าไปอัปเดตและยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ประชาชนทั่วไปที่ไปลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาเราชนะ ที่เว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา และท่านได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปอัปเดตและยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ซึ่งทั้งสองกลุ่มนะครับก็จะได้รับเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังงวดแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าท่านไม่ต้องห่วงนะครับ การเข้าไปอัปเดตเข้าไปยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนั้น ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวนะครับ ไม่เกิน สอง นาทีนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือให้ท่านอัปเดตแอปเป๋าตังของท่าน จากนั้นเปิดแอปเป๋าตังเข้าไป กดเข้าไปที่ช่องเราชนะนะครับ จากนั้นขอให้ท่านกดยอมรับเงื่อนไข กดเลือกจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ในปัจจุบัน กดยืนยันการเลือกจังหวัดของท่าน จากนั้นช่องเราชนะช่องการใช้สิทธิ์ก็จะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในแอปเป๋าตังของท่าน ไม่ว่าท่านจะไปยืนยันตัวตนวันนี้นะครับ หรือว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าเดือนหน้านะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เงิน เจ็ดพัน บาทที่โอนให้กับท่าน ก็จะสะสมอยู่ในแอปเป๋าตังของท่าน ตราบเท่าที่ท่านยังไม่ได้ใช้ เงินก็ยังอยู่ ไม่มีการดึงเงินคืนแต่อย่างใด ท่านเข้าไปยืนยันตัวตนเร็ว ท่านก็ได้รับเงินตามรอบตั้งแต่ สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แต่ว่าถ้าเกิดท่านเข้าไปยืนยันตัวตนช้า เงินก็ยังคงสะสมและโอนเข้ามาในแอปตามรอบตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ เงินโอนเข้าเหมือนกัน เงินสะสมได้เท่าเทียมกัน และมีเวลาใช้เงินไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้ คือช่วงนี้บางท่านเข้าไปอัปเดตเข้าไปยืนยันตัวตนในแอป อาจจะมีความล่าช้านะครับ เนื่องจากมีพี่น้องประชาชนเข้าไปใช้งานเยอะ ท่านอาจจะรออีก สองวัน สามวัน